Wedding Bells ค่ะ ต้นนี้สีชมพูสีเข้มนะคะ ใบสวยดอกสวยค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายสักแป๊บหนึ่งแล้วจะเข้าบ้าน นี่นะคะ ดอกรอบสองค่ะ ก็มียอดอ่อนๆมาให้บ้างค่ะ ดอกไม่ค่อยสวยนะคะ โดนฝนเยอะทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ มีเมื่อวานเนี่ยแหละค่ะ ที่มีแดดร้อนๆมากๆเลยเมื่อวานนี้ นี่ก็ทั้งวันทั้งคืน เมื่อวานก็ที่อื่นนะตกตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีข่าวไอ้ภูเขาเหรอ ภูเขาที่เป็นโคลนถล่มนะ น่าสงสารนะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่สวยงามค่ะ แต่กิ่งกระโดงยังไม่มานะคะ อยู่ข้างๆกับสีม่วงเนี่ยแหละค่ะ ต้นนี้ก็ข้างนี้ก็สีขาว สีขาวนี่หอมนะคะ นี่ เจอฝนบ่อยๆก็สีเปลี่ยนเลยค่ะ ไม่สวย ต้นใหญ่นี่หอมนะคะ ไปแล้วค่ะ ฝนตก <laughs> เข้าบ้านดีกว่า เปียกค่ะเปียก